อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชานะฮูไวยากรณ์กันนะคะ หัวข้อนะคะก็คืออัลอัสมาอูนะคะคำนามต่างๆนะคะที่เป็นมุอรอบนะ มาดูชนิดแรกนะคะก็คืออัลมัรฟูอาตนะคะอัลมัรฟูอาตเนี่ยก็คือคำนามที่เป็นมัรฟูอาตก็คืออยู่ในสภาพรอฟ มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ชนิดแรกของมัรฟูอาตนะคะก็คืออัลฟาอิลูนะคะคือฟาแอนฟาแอนก็คือประธานนะคะ ประโยคที่ว่ามี กริยาประธานกรรมกริยาประธานนะคะ ก็ฟาแอนนั่นเอง ต่อมานะคะตัวที่2ก็คือนาอิบุลฟาแอนนะคะนาอิบุลฟาแอนเนี่ยก็คือเป็น ตัวแทนของฟาแอน นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะชนิดที่3ของมัรฟูอาตนะคะก็คือมุบตาดาวะคอบัรนะคะก็คืออัลมุบตาดาอุวัลคอบารูนะคะก็คือมุบตาดาและคอบัรนะคะประโยคที่เป็นมุบตาดาและคอบัรนั่นเอง ข้อที่4นะคะก็คืออิสมุกานานะคะก็คือคำนามของกานาคำนามของกานาเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ ว่าเฮ้ยจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ ข้อที่5นะคะก็คือคอบัรอินนานะคะคอบัรอินนาเนี่ยก็เป็น คอบัรนะคะก็คือเป็นตัวที่อยู่หลัง นะคะอินนาเมื่ออินนานำหน้า นะคะ นะคะคอบัรอินนา นะคะคือเมื่อมีอินนามานำหน้าเนี่ยคอบัตของมันเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ก็จะอยู่ในสภาพ รอฟนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ชนิดที่ 6 ของอัลมัรฟูอาตนะคะก็คืออัตตาบิโอลิอิสมินมัรฟูอินนะคะก็คือตัวตามนะคะสำหรับอิสมุนที่เป็นมัรฟู ชนิดแรกนะคะก็คือเป็นนาอัตนะคะนาอัตมันอูดก็คือเป็นการบอกถึงคุณลักษณะ กับสิ่งที่ถูกให้คุณลักษณะนะคะ แล้วก็อย่างที่2ที่เป็นตาเบียนะคะก็คือเตากีดเตากีดเนี่ยคือการเน้นย้ำนะคะเตากีดเนี่ยหมายถึงการเน้นย้ำ นะคะ แล้วก็ตัวที่3คืออัลอัตฟูนะคะหรือว่าอัตอฟอัตอฟเนี่ยก็คือการพาดพิงนะคะอัตอฟเนี่ยก็คือการพาดพิง แล้วก็ตัวที่4นะคะก็คืออัลบาดาลูอัลบาดาลูเนี่ยบาดัลนะคะก็คือการทดแทนนะคะเป็นการแทนคำนั่นเอง ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะกับ อัลอัสมาอุลมัรฟูอาตนะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์